ยังร้องมันไงก็พาเนี่ยอ่าอีกวันมาอยู่ในตรงไหนมู่
ว่านี่มาดูอยู่ไหน
อีกวันจะเด็กนักรบอยู่อ่า ลงล้างมาเลยไม่ยากคนนะอ่าก็ก็ก็ที่เด็กไม่ยากคนดุดซาดเดียว เออไม่ยากคนดุดซาดเดียวเดียว
ยากคนที่ เอาเล่นมือเล่นมือดิโอ้
อ่ามาเลยมาเลยครับ เออ
โอ้กำลังโรย
เออ
กำลังโรยครับเพชรเออมีกับพี่เดี๋ยวเออชักออกมาแล้วคือว่าโชคดีของพี่น้อง
เออ เออโอ้ยป้า มันแน่นอน
ไม่ว่าได้แน่
ไม่ว่าแน่นะ
เอาเผาแล้วเผาปลาเบียร์แล้ว
อ่านั่งที่บ้านด้านในนั่นเป้ามาเบาให้นะ
เอาแล้วพี่น้องเงินลาย อ่าอ่าอ่า
อ่าเบาเบี้ยนะเบาหนักไม่นะนะ
มันแล้วเอาปลาเบียร์ผมไปเผาซะแล้วโอ้โหไฟไม่กินเป็นรอยเว้ยเออตบมือตบมือ
อ่า อ่าตบมือตบมือ ใส่ตบไอ้ตบไว้ไว้เบอร์ตบมือตบมือเออ
เว้ยไม่ตบมือนี่ครับ
ก็เสียงตบมือกับผมอย่างเดียว
กินเป็นกินเป็นชิ้นชิ้นออกมาเป็นหยาดหยาดเลย
หนาวเพื่อนยานพวกบอกนะ
อ่าอ่าเมื่อจะหยาดก๊อตเลยทีนี้
เนื้อแต่ยานบอกอ่าเราได้ไอ้ตกไปช่วยกันอบกันอบกัน
ไปไปช่วยลูกไปช่วยไปช่วย
เอออ่าเพื่อน
อ่าเอาเอาชักชักลงชักลงไปไหม
โอ้โห
ไปออกมาเป็นทรายเลยลูกเชิญลงอ่ะ
ฉลงอ่ะ
เชิญลงอ่ะ
ถ้าใครไม่พวกคือฉลง ถ้าไม่ใช่กระมือกันนะ พวกบาโย
อ่า
这个是我的朋友，他很好。
อ่า
แปลภาษาไทยดิ
อ่ายินดียินดีต้อนรับท่านประมงอำเภอด้วยครับ
เฮ้ยแปลภาษาไทย แปลภาษาไทย
อ่า
这个我的朋友，
อ่า
他很好啊，他人很好。แปลภาษาไทย
ถ้าเฮือนเท้าก็ต้องนั่งเครื่องบิน
ฮะ
เอ้าเมื่อท่านบอกว่าเฮือนเท้าก็คือนั่งเครื่องบิน
ถูกต้อง มันแปลภาษาจีนดำๆไป สวัสดีครับ ผมฉลง
อ่า
สิบนิ้วขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อ่า
ทั่วประเทศไทย ขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงก็ทุกท่านด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
อ่า
สาธุสาธุ
อ่า
สาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเชิญลงกับกลับประเทศจีนด้วยความปลอดภัยไปทางเรือด้วยทางเครื่องบินขอให้
ตอนนี้
ต้องไว้ด้วยเบอร์อืมนะครับ
ด้วยความสุขวะด้วยสุขภาพ
ตัว เออ
อ่าท่านแรกกันเป็นประมงอำเภอ
นะครับผม
ท่านที่สองอดีตเกษตรอำเภอ
จ้าตู่กับผม
ท่านที่สามนั้นเมียนายอำเภอ
จ้าตู่กับผม
ไม่ใช่ ซาตูเว่ ยอกเล่นกันเออยอกเล่นกันอ่า
เออนะครับอ่าวันนี้มาแล้วครับไม่ธรรมดาอาจารย์มาไม่ครับ
ดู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 เมยก
ไม่ยกเออ
ที่แรกนั้นมีคนไปซ้อนพอลังๆนี่โอนในปลา
เออ
นั่นหน้าเกาโอนในชี
แน่นอน
เพราะว่ามีความสามารถเอ้ยใครซ้อน
ครับร่วมแบบเป็นคนดำบริษัท
มาใครซ้อนก็ได้
ครับผม เพลงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เอออ่าไม่จบกับหวังที่ได้เปิดติดนี่มันลำบากเพราะฉะนั้นเต้นในเอ็มไปเลย
เต้นในกลุ่มกับการลงทุน
ให้มันกลุ่มกับการลงทุนปลาคุณยาวจันข้าวกับใบเจย
ไม่ใจได้เล่นกัน
ได้ฟังไปด้วย
ได้ความเสียงเพลง
ได้ยินเสียงเพลงใบใจจันข้าวได้ปลาคุณยาวปลาจานว่า
ขอเสียงปรบมือที่กับพี่น้องเอ้ยเสียงว่าเว้ยเสียงว่าว้า
เอ อ ครับในส่วนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญท่านคุณนายอีกครั้งหนึ่งนะครับในการจุดเทียนสองธรรมที่ธรรมาสน์เรียนเชิญครับ นะครับขอบพระคุณคุณนายฉลวยพงษ์สุวรรณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลานะครับที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับและก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระสมุมนตรีทิตาสาโรนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จังหวัดปัตตานีนะครับที่จะได้เมตตาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้และในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสกาเร หิตังธัมมังอภิปูชยามิข้า เจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โมพระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสกาเร หิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ นั่งพระเพียบอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกัน
อาจารย์บัญชลาเป็นต้นเป็นประธานและคณะพุทธบริษัทผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญทานวันนี้ขออำนาจบุญกุศลนี้จงเป็นดังปฏิพรขอย้อนกลับไปหาโยมทุกๆคนทุกๆท่าน ให้เป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือให้มีอายุให้มีอายุยืนยาววันนะให้มีผิวพรรณวันนะผุดผ่องผ่องใส สุขะคือความสุขกายและสุขใจหวังความสุขไว้ทั้งภพนี้และภูมิข้างหน้าพละคือพละกำลังแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงและหากท่านจำนงสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สวยงามที่ถูกต้องที่ไม่ผิดทำนองคลองธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จและสำเร็จพลันสมความปรารถนาของโยมทุกๆคนทุกๆท่านอาตมาภาพรับชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาก็พอเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศนี
สาธุสาธุสาธุนะครับที่จบลงไปนั้นเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์พระสมุบดีทิตสาโรนะครับอาจารย์
สุขังปาลัง
สาธุนะครับอาจารย์ได้เตรียมได้ บอกญาติโยมได้ทำบุญและทำทานด้วยนะครับในโอกาสนี้ก็จะได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังพันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะทินะจิวะละทุสัง
กาทินาจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิมังสัปปะริวารัง
กะทินะจิวะระทุสัง
กาทินะจีวรทุสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
อิคันหาตุ
ปะฏิคคัณเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะทินัง
กาทินัง
อัฏฐระตุ
อาถรตุ
อัมอัมลหากัง
อัมมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญนะครับเดี๋ยวกันนี้เดี๋ยวเชิญผ้ากฐินจีวรนะครับของท่านประธานในพิธีวางบนพานแว่นฟ้าพระสงฆ์รูปที่สองนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเจ้าภาพในส่วนของผ้ากฐินนะครับประเคนได้ทุกรูปนะครับอ่าเข้าประเคนแต่พระสงฆ์ได้ทุกรูปผู้ร่วมพิธีทุกท่านพนมมือครับอ่าเราถือว่าได้รวมกันถวายปัจจัยทั้งหมดเราได้ทำบุญบำรุงให้กับวัดของเรานะครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ใดกลับที่นั่งรับรองนะครับแล้วก็ผ้าจีวรถวายได้ไม่จำเพาะเจาะจงแต่พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเขาเรียกว่าสังฆทานนะครับการถวายทานพุทธศาสนามีสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าปาฏิบุคลิกทานการถวายแบบเจาะจงพระพุทธองค์ตรัสว่าได้บุญน้อยแต่การถวายสังฆทานเป็นการได้บุญอันยิ่งใหญ่นะครับฉะนั้นอนุโมทนาบุญกับเจ้าของในส่วนของผ้าไตรจีวรผ้ากฐินในวันนี้นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะได้เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะทำพิธีอปโลกนกรรมนะครับจะได้สมมติเจาะจงว่าในปีนี้ผ้า
ของคุณนายผู้ว่าฉลวยพงสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาพร้อมด้วยพุทธบริษัททั้งหลายผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแก่ภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศและได้ตกลงในท่ามกลางสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายไว้ว่า ภิกษุรูปใดเป็นผู้ประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถฉลาดรอบรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นยังสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมุวิวัฒน์สุภาธโรเป็นผู้มีสติสามารถเพื่อกระทำกฐินนัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุสงฆ์ได้เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สันทสัญญาณสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทินสาธุ
นะครับในส่วนของผ้ากฐินปีนี้นะครับก็ได้เป็นฉันทานุมัติฉันทะคือความพอใจนะครับอนุมัติด้วยความพอใจเป็นสังฆทานนะครับมอบถวายให้กับผู้ดูแลรักษาการเจ้าวาดวัดชมพูสถิตของเรานะครับท่านก็จะเป็นองค์ครองผ้ากฐินในปีนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสนี้เดี๋ยวจะเชิญคณะศิษยานุศิษย์กี่ท่านก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของบริวารนะครับหัวใจสำคัญของการทอดกฐินก็คือผ้าไตรนะครับนะตอนนี้หัวใจสำคัญเสร็จสมบูรณ์ทุกประการนะครับส่วนที่เหลือก็เรียกว่าบริวารกฐินนะครับฉะนั้นตามพุทธานุญาตนะครับนะก็ถือว่าหน้าที่ของพระคุณเจ้ายังมีอีกใช่ไหมครับ พูดไม่ต้องนะครับถือว่าเดี๋ยวเราจะประกาศยอดเดี๋ยวให้คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลในส่วนนั้นนะครับนะเรียบร้อยนะครับนะสมบูรณ์ทุกประการนะครับเดี๋ยวเราจะได้ รับฟังธรรมะสัมโมทนียกรังจะธรรมเทศนายาจามา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามานิโชติระโสยะถา วิวัญชันโตสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะสัพเพติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสะเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะพิวาทนาสิริสนิจังโหตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะตันติอายุวันโนสุขังพลังกาเลตตันติสมัญญาวทันยุเวตมาจารากาเลนะตินังอริเยสุอุจุโภเตสุตาติสุเวปัสสันนามานาตาทวิปุลาโหนติทาขินาเยตาทาอนุโมทันติไวยาวาจัง ภาคิโนตัสมาตเตอาปติ นาจิตโตยาตตินังมหาปลาปุญญานิปาระโลกัสมิงปาติตาโหติปานินันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ คา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุครับลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านกล่าวคำแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งรอคอยก็คือจำนวนปัจจัยยังไม่เป็นทางการนะครับในปีนี้ก็คือจำนวนทอดกฐินทั้งหมด สามแสนห้าหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสาธุพร้อมกันครับสา ธุจับอยากตะกี้อยากจะทำง่ายๆสามห้าศูนย์สามสองหนึ่งสามห้าศูนย์สามสองหนึ่งสาธุนาบุญครับสาธุอย่าลืมวันของชมพูสถิตอย่าลืมในไว้ในใจอีกวันหนึงนะครับนะว่าเราได้มาทอดกฐินสามัคคีกันในวันนี้นะครับนะเดี๋ยว หลวงเบาวันนี้ธนูซ่องแก้วนะครับซิดหลวงพ่อดำซิดวัดชะไฮนะครับนะอนุโมทนาบุญขอบพระคุณทุกท่านนะเดี๋ยวให้นามนันมาเล่นขอบคุณกันบ้างเออขอบคุณเป็นไทยนะวันนี้โคซ่องเสียงหวานนาตาเบาๆนุ่มๆเอออนุโมทนาบุญขอบพระคุณบีบีของพิธีจากวัฒนธรรมจังหวัดยะลานะอนุโมทนาบีนะครับอนุโมทนาทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวยิ่งกำพลิกกันแน่กันนะครับว่าซ้ายมือครอบโยไม้เออ
ครับ ครับลูกธนู
แหวนครอบโยไม้เออ
ในในนามในนามพี่น้องชาวบ้านทุ่งยามูก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวพุทธพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย
ครับ ขอบพระคุณ ครับผม
ตลอดจนถึงประธานพิธีคุณนายท่านผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดและทีมงาน
ใช่ครับผม และคณะทุกท่าน
หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับที่รวมกัน
อ่าจะโผยเลยนะเออเดี๋ยวลงโผยให้ อ่าได้ได้เอาไปนันไปใจ นะโผยได้เลย
คือพยายามไม่ได้โปรย ครับตอนนี้กำลังโปรยกำพึงนะหรือว่าโปรยทาน
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะอ่าจะมีพ่อแม่ท่านใดเทน้ำกำพลิกมาว่างไว้เทของอำนวยการเมื่อเช้าอ่าหรือว่าถ้ายังไม่กลับตอนนี้กำพลิกโยเท
ครับ นั่น